อืม
เอาละครับเมื่อพูดถึงลุงตู่
ค่ะ
ตัดกลับมาที่ตรงนี้เลย
อืม
ผมหยิบเอาข่าวการเมืองที่มันเป็นข่าวกระพี้ไล่ไปก่อนประเดี๋ยวจะถึงข่าวแก่นๆมีข่าวแพร่สะพัดใครบางคนจะ return นะครับสักครู่หนึ่ง
ค่ะ อืม
ไปที่อะละเริ่มละเข้าสู่ประเด็นละ
ค่ะ ปูพรมมาจากตรงนี้ก่อน
ไปที่ขิงเอกนัฏพร้อมพันธุ์
เลขาธิการพรรค อืม
รวมไทยสร้างชาติ
ใช่ค่ะ เลขา
รู้ใช่ไหมครับ
อืม
ลุงตู่ทำท่าจะสละเรือพลังประชารัฐ
ค่ะ
จะไปลงเรือรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
เสี่ยเฮงยกทีม
เข้าไปแล้ว
ไปก่อนละ
อืม
หลายต่อหลายคนที่เป็นทีมตู่ก็เข้าไปบัญชาการรบในรวมไทยสร้างชาติรอนายละ
อืม เข้าไปคุมพื้นที่ละ อืม
มันเหลืออยู่อย่างเดียวหลายคนทีเดียวก็ยังดึงจังหวะในการประกาศเข้าร่วมรวมไทยสร้างชาติ
อืม เขารออะไร
เขาอยากให้ลุงตู่ประกาศก่อน
ก็ลุงตู่ยังไม่ประกาศอ่ะ
ถ้าลุงตู่ไม่ประกาศเขาก็ไม่ประกาศหมายถึงบ้านใหญ่บางบ้านที่เขารอจังหวะเขาพร้อมจะร่วมกับรวมไทยสร้างชาติถ้ามีลุงตู่
อ่า อืม ลุงตู่ไป อืม
แต่เงื่อนไขของเขาลุงตู่ต้องประกาศก่อน
เออ
ถ้าลุงตู่ไม่ประกาศเขาก็ไม่ประกาศ
เออ ก็ยึกยักกันไปอย่างเงี้ย
เพราะเขากลัวประกาศไปก่อนแล้วถูกลุงตู่เท
ลุงตู่ไม่ไป เออ
จะซวยเพราะกลับพรรคเก่าไม่ได้แล้ว
อ่ะแน่นอนอืม
ขณะเดียวกันรวมไทยสร้างชาติมูลค่าทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแต่ชื่อลุงตู่ถ้าไม่มีชื่อลุงตู่นะทั้งเนื้อทั้งตัวของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่มีราคา
จริงเหรอไปวิจารณ์อย่างนี้เดี๋ยวคนรวมไทยสร้างชาติเขาเคืองนะ
จริง จริง
อย่างน้อยคุณขิงเนี่ยฟังแบบนี้เคืองแน่นอนเลยอ่ะ อืม
ก็ต้องรับความจริงแต่ผมเข้าใจขิงก็ต้องเถียงผมรับไม่ได้หรอกและยอมรับไม่ได้เด็ดขาดผมก็เข้าใจที่ไม่ยอมรับแต่ขณะเดียวกันผมก็พูดความจริง
อืม
ทีนี้พูดถึงขิงขิงเขาโพสต์ใน Facebook เมื่อวาน
ค่ะ
ในประเด็นที่เกี่ยวพันกับลุงตู่
อืม
จะชัดเจนเมื่อไหร่
เออ
ไปดูย่อหน้าสุดท้ายของขิงเอกนัฏครับ
อ่า ที่เขาโพสต์ไว้นะ เรื่องลุงตู่คงต้องถามท่านเอง ไม่ใช่ไปฟังตามที่สื่อไปพูดแทน หรือคนที่ไปปล่อยข่าวลือ ท่านเพิ่งจะพูดเองว่าทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว เหลือแต่ให้ออกจากปากท่าน ผมก็ทราบแต่ไม่พูด เพราะรักษามารยาทนะครับ แต่ตัวผมคิดเอาเองว่าท่านสร้างผลงานไว้มากมาย แก้ปัญหาฝ่าวิกฤต จนวันนี้เศรษฐกิจเราจะฟื้นเร็วกว่าเพื่อนๆ นักลงทุนจากต่างประเทศก็มองเราเป็นประเทศแห่งโอกาส และยังมีคนอีกจำนวนมากที่เชียร์ให้ท่านสามารถต่อสานต่อภารกิจจนสำเร็จ ไม่ว่าวาระท่านจะเหลือสักเท่าไหร่ก็ตาม หนึ่งปี สองปี ก็ทำได้ ยิ่งถ้าปรับแวดล้อมใหม่ เสริมทัพใหม่ มีคนสนับสนุนท่านแน่นอน ผมเชียร์ให้ท่านสู้ต่อนะครับ ท่านคงตัดสินใจแล้วก็เป็นได้ครับ แต่คงมีคิวในการกำหนดของท่าน ซึ่งจะประกาศในเวลาที่เหมาะสมให้ชัดแน่นอนต่อไปครับ
หลังจากกลับจากเบลเยียม
วันนี้ สิบห้า
ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่า ลุงตู่ต้องเริ่มจัดจังหวะในการประกาศอะไรให้มันชัดเจนแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นมันก็ปั่นป่วน
อืมเขารอไงจำนวนไม่น้อยก็รออยู่ไงรอความชัดเจนลุงตู่ก่อน
บ้านใหญ่หลายบ้าน
อืม
เขาดึงจังหวะ เขาให้ลุงตู่ประกาศก่อน เขากลัวจะถูกลุงตู่เทนาทีสุดท้าย
เพราะมันก็มีลือว่าจะเทกลับไปกลับมาด้วยนะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เอานะก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป
อืม อืม
ขณะที่ขิงเอกนัฏ ขณะที่ขิงเอกนัฏบอกให้รอฟังจากปากของลุงตู่เองกับจากต่างประเทศกับจากเบลเยียม ลุงตู่ก็คงประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อความชัดเจนทางการเมืองและเพื่อความชัดเจนของใครก็แล้วแต่ ที่ กล้าๆกลัวๆจะมาร่วมงานการเมืองกับรวมไทยสร้างชาติถูกไหม
อืมแล้วถ้าไม่ประกาศล่ะคุณดนัยจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะ
ไม่ประกาศ
ถ้ายื้อต่อไปอะ
ถ้าเยอะ
เออยื้อไปอีกอะหลังปีใหม่ไปอะ
รวมไทยสร้างชาติก็ตายซาก
อ้าวเหรอเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
และในที่สุดเทรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติก็ล้มทั้งยืนก็แค่นั้นแหละ
อ้าว
แต่แม้กระทั่งประกาศ เข้าร่วมกับรวมไทยสร้างชาติเป็นทางการ ก็ไม่แน่นักนะว่า จะประสบความสำเร็จในสนามเลือกตั้ง อย่างที่คาดหวัง
โอ้เลยคิดหนักเลยเนี่ย
จะได้ถึงยี่สิบห้าเสียงไหม
นี่แหละตรงนี้แหละทำให้ท่านนายกคิดหนัก
จะได้ถึงยี่สิบห้าเสียงไหม
คิดหนักคิดหนักยี่สิบห้าเสียงเนี่ย
ขนาดเอาชื่อลุงตู่ไปประดับหัวแหวน
อืม
ไปประดับหัวแหวนให้มันดูมีราคาให้มันดูมีออร่า
แล้วเป็นไงคะ
ถ้าประเมินแล้วยังไม่สามารถดึงเข้าสภาได้ในระดับตั้งแต่ยี่สิบห้าเสียงขึ้นไป ผมคิดว่า
โอ้ จบละ
ก็ต้องคิดกันหนักพอสมควรขณะนี้มันอยู่ที่การประเมิน
ใช่ค่ะ
ลุงตู่ดึงจังหวะในการสร้างความชัดเจนเพราะเขารอดูเขารอดูของของรวมไทยสร้างชาติมีของจริงหรือเปล่า
อืม
ไอ้ของที่ว่ามีก็คงจะมีมีขนาดไหนล่ะ
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
รอดูรอติดตามรอบนี้
ขณะที่เราพูด